สวัสดีค่ะ วันนี้เราเปลี่ยนจากดูแบงค์มาดูเหรียญกันบ้างนะคะ เหรียญที่ดูในวันนี้คือเหรียญกาญจนาภิเษก เหรียญวาระ กาญจนาภิเษกเป็นเหรียญทองแดงนะคะ ความพิเศษของเหรียญคู่นี้คือ เป็นคู่ที่ไม่เหมือน ระหว่างเหรียญทองแดงธรรมดากับเหรียญทองแดงพ่นทราย สืบเนื่องมาจาก ในอีกไม่กี่วันนี้ การจองเหรียญที่เราจะได้รับในเดือนหน้า ก็คือจะมีเหรียญครบรอบ แปดสิบแปด ปี ของกรมธนารักษ์ ซึ่งมีเหรียญพิเศษที่ทำโดยเป็นเหรียญทองแดงพ่นทรายพิเศษ แต่เหรียญกาญจนานี้คือเหรียญ ทองแดงพ่นทรายธรรมดาค่ะ ดูจากเนื้อผิวเนี่ยค่ะ อยากเห็นความแตกต่างระหว่างเหรียญพ่นทรายกับเหรียญไม่พ่นทรายไหมคะ อันนี้คือทองแดงธรรมดาไม่พ่นทรายนะคะ ตรงที่เป็นคราบดำก็คือเกิดจากการ เก่าเก็บนะคะ นี่คือเหรียญทองแดงกาญจนา ขนาดของเหรียญก็จะประมาณเหรียญที่ระลึกสิบบาทนะคะ แต่เป็นเหรียญที่ไม่ระบุราคาหน้าเหรียญ เป็นเหรียญในวาระ ที่จัดทำขึ้นเป็นพิเศษ ทางขวามือนี้ก็คือจะเป็นเหรียญทองแดงนะคะ ทางซ้ายมือก็คือทองแดงพ่นทราย เมื่อกี้รับชมทองแดงปกติ อันนี้คือทองแดงพ่นทรายก็จะมีเหมือน เป็น ตัวยิบยิบเหมือนสะท้อนแสงหน่อยนะคะ ขอบเหรียญจะต่างกัน เนี่ยค่ะ ซ้ายมือเป็นทองแดงพ่นทราย ขวามือเป็นทองแดง ขอบเหรียญต่างกัน ขนาดเท่ากันค่ะ บางทีเราเจอเราเลือกซื้อเราหาเราก็ จะต้อง ทราบจากการที่เราซื้อแล้วว่าเหรียญที่เราซื้อมาเป็นเหรียญทองแดงหรือทองแดงพ่นทราย แต่เท่าที่ดิฉันจำได้ทั้งสองแบบนี้คือมีราคาที่ไล่เลี่ยกันคือ ไม่ต่างกันเท่าไหร่อะค่ะ ต่างกันที่หลักสิบเท่านั้นเอง แต่มันเป็นรูปแบบความสวยงามคนละแบบกัน ในวาระเดียวกันเรามีสองแบบสองชนิดนะคะ มาให้ท่านได้รับชมถึงความแตกต่างของเหรียญแล้วก็ แนวทางการสะสม เหรียญกาญจนาทุกรุ่นเป็นเหรียญที่ มีการซื้อขายกันได้ตลอดปีและตลอดไปอะค่ะ มีความหมายและความสวยงามอยู่ในตัวเอง ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะอะไรนะคะ ทั้งรูปแบบของเหรียญและรูปแบบของแบงก์ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ